โอ้ยหนูไม่ได้แต่งตัว
เอาคือแต่งอยู่
อืม
บ่แต่งจั่งใด
มันบ่งาม <laughs> มัน
เอาคือใส่เสื้อสีคือกันแท้
เอา
บ่ได้นัดกันเดะนี่
<laughs>
บ่ได้นัดกันเดะนี่
เหมือนกันไหมนี่ไม่เหมือนนะ
เฮ้ยเหมือนกันดิ
<laughs>
นี่เด้
พี่ลำเพลินนั่นแหละใส่ตามหนูนะ
โอ๊ยบ่ได้ใส่ตามเดะอ้ายบ่รู้ซ้ำเดะนี่
หนูก็ไม่รู้
หรือว่า
<laughs> หนูก็ไม่รู้
มันเป็นเรื่องบังเอิญมั้ง
โอ้ยบอกกล้าเอาหน้าเขากล้อง
บ่ได้ยินแต่เสียงก็เอาแล้วล่ะ
หมดแล้ว
ได้ยินแต่เสียงก็นอน
ทุกคนทุกคนบันทึกไว้นะคะนี่คือหลักฐานนะคะ <laughs>
บ่ถ้าบ่เข้ามาเพิ่นสิประท้วงเพิ่นสิโอ๊ยบ่สิบ่ได้หลับได้นอนเด้
อ๋อ อ๋อ
แม่นบ่ล่ะ
เมื่อกี้ร้องว่าอะไรนะคะน้องอะไรขอนแก่นนะคะ
ฮะ
เมื่อกี้ร้องว่าอะไรนะคะ
น้องนิดอุดรน้องเบลขอนแก่น
<laughs>
อ้าวก็บ่ร้องก็บ่มาติ
พรุ่งนี้ไปไหนคะ
ไป แถวนั่นล่ะ
<laughs> อย่าเฮ็ดเสียงแบบนี้
เอ้า ให้เฮ็ดเสียงแบบใดซั้น
<laughs> มันเขิน พี่เขาจะปล่อยวันไหนคะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ยอย่าเฮ็ดเสียงแบบนี้ <laughs> โอ้ยเนาะ
อ้ายก็บ่รู้คือกัน
<laughs> ทุกคนดูไว้นะคะนี่คือหลักฐานนะคะ
เฮ้ยบ่ต้องหาพยานยากดอกเขารู้อยู่แล้วล่ะ
โอ้ย
อ้าวก็ เราก็ไถ่ถามกันเนาะเรา